เอาละครับ สวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผมตูนอาคามิ Promlabok ขอต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาสู่เกม Hollow Knight part ที่ 2 กันแล้วนะครับ โดย part ที่แล้วนะครับ เราได้ทำการผ่านบอสตัวแรกไปนะครับ ก็คือ Fail Knight นั่นเองนะครับ นักรบที่ผิดพลาดนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมเดินทางมาได้สักพักหนึ่งผมก็เจอกับเนี่ย พ่อมดนะครับ พ่อมดที่ใส่หมวกเป็นอะไร หอยทากปะเปิดหอยทากใช่ใช่ใช่ นะ ซึ่งพ่อมดแกนะครับ เดี๋ยวเขาจะสอนพลังให้กับเรา นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาจะสอนพลังอะไรให้กับเราบ้างนะครับไปเริ่มไปกันเลยดีกว่าอะไรวะเนี่ย ลิ้นพันนะครับ <laughs> ขออภัย อะว่ายังไงครับพ่อมด
Oh, Louis.
โอ้โห ใครกันละเนี่ยออกมาจากความมืดแหม ดูดีไม่ใช่เบานะเราเนี่ยหน้าตาดูว่างเปล่ามากเลย ดูอาวุธนั่นสิ ข้างล่างเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่สำคัญกับเจ้าใช่หรือไม่ฮึแต่ว่าไม่ต้องตอบฉันก็ได้นะฉันเข้าใจว่านายมีเหตุผลที่ต้องมาที่นี่ ต้องการให้ฉันช่วยอะไรหรือเปล่าล่ะฮะ ไม่พูดอีกแล้วไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวฉันจะให้ของขวัญกับนายก็แล้วกันนะเป็นเวทเล็กๆนะสำหรับเจ้าตัวน้อยอย่างเจ้ามันเหมาะเหม็งกันจริงๆเลย เขาว่าอย่างนั้นนะครับ เอาไป เวทมนต์ สำหรับตาน้อย ดูดซับเวทมนต์ ไอ้ยา อ้าว มาแล้ว Vengeful Spirit เป็นยิงคลื่นนะครับยิงคลื่นวิญญาณออกไป กด B กด B เพื่อใช้ อ้าวโดนขังช่วยด้วยโดนขัง โดนหลอกปะเนี่ย ไอ้ พนม
Gwen.
โอ้ยตื่นสักทีนะในที่สุดขออภัยด้วยฉันลืมบอกนายว่าเวทมนต์ที่นายสูบเข้าไปน่ะมันจะทำให้นายสลบเหมือดไปเลยยังไงเลย <laughs> เอาล่ะเรามาเริ่มกันใหม่ก็แล้วกันนะฉันมีทิปเล็กๆจะสอนกับนายของขวัญที่ฉันให้นายไปอ่ะมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะเพื่อนแต่ว่าการใช้งานมันอ่ะมันไม่ได้ใช้กันฟรีๆเดินหน้าเข้าไปในสวนลึกเลยเพื่อนจัดการทุกอย่างที่ขวางหน้านายแล้วกลับมาจนถึงจุดนี้ได้ฉันก็จะปล่อยนายเองนั่นแหละแต่เขาบอกไว้ก่อนสิ่งมีชีวิตข้างหน้าน่ะค่อนข้างแข็งแกร่งเลยใช้พลังใหม่ของนายเพื่อจัดการมันแค่นี้มันก็สู้นายไม่ได้แล้วโชคดีนะเพื่อน <laughs> ครับ เอ้ยนี่เหรอยิงเวท <laughs> รุนแรงโคตรๆเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ นี่แน่ โอ้มันใช้โซเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มันใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่แน่เอาโซมาเพื่อนเอาเงินมาด้วยขอบคุณครับ เราไม่ได้ต้องการแค่โซเราต้องการเงินด้วย เฮ้ยนี่แน่ ลง นี่แน่ แล้วก็ เอาหมดแล้ว ไม่ได้ ใช้ไม่ได้แล้ววิญญาณหมด ไอ้อย่าเอ้ยเงิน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  โอ้โห หล่นไปในหนามหมดเลยบ้าเอ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่า เงินเงิน มัน โอ้โหหงุดหงิดเงิน อุ้ยอะเอ๊ะ มัวโอ้โหสายตามัวแต่ไปโฟกัสจุดอื่นนี่ไงผมมองตรงนี้อยู่ อะไรอ่ะ นี่เหรออ๋อตีเพื่อเอาโซผมฮิวตัวเองก่อน ตีเพื่อเอาโซครับ แล้วยังไงต่อเด้อ แบบนี้เหรอนี่แน่ตีธรรมดาก็ได้ ใช้ไอ้อบูเคนแล้วเปลือง อย่าลงมาลงมาทำไมมานี่เอาเงินมาเอาลงเอาเงินมาลงเอาเงินมา ขึ้นบนได้ปะขึ้นไม่ได้ไปไหนแล้ว นี่ไงทีเดียวได้ปะโอ้ ไอหินเก็บเงินนี่มันแข็งแกร่งนะคือเราผมกะยิงโซไปเพื่อ อุ๊ย กะยิงโซไปเพื่อแบบ ไปไหน ให้หินไอหินเงินระเบิดครับแต่ว่าไม่เป็นไรเลยอุ๊ยอ๋อไอ้นี่นี่แน่ นี่แน่ อ๋อ ต้องเอาโซ อุ๊ย โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้โหโดนอีกแล้วเทมเลือดหมดเลยบ้า โอ้โห สามนัด สามนัดคุณผู้ชม อะไรอะ Soul Catcher เป็นชามนะครับไม่ใช่จานอะไรนะไม่ใช่ หมายถึงชามเป็น เครื่องประดับครับ Activate full power ability อ๋อ powerful ability full power เลย powerful เราสามารถติดตั้งได้จากหน้านี้ใช่ไหม เขาว่า ชามนี่ไงติดตั้งชาม Use by Shaman อ๋อเขาก็คือจะได้วิญญาณมากขึ้นนะครับ คือเก็บเกี่ยววิญญาณได้มากขึ้น เราสามารถติดตั้งได้ต้องไปนั่งที่ เก้าอี้ก่อน เก้าอี้เลสของเรา ปะ เสร็จแล้ว โอ้เสร็จแล้วเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลยนะนายเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ เอาละไหนๆก็เรียบร้อยแล้วฉันจะปล่อยนายออกมาก็แล้วกันนะ เจ้าทำได้ดีมากข้านี่นับถือเลยจริงๆเราทั้งคู่ก็รู้นะว่านายไม่สามารถไปต่อได้โดยขาดเวทมนต์ของฉันนะ ทีนี้ทำตัวดีๆนะอย่าตีฉันล่ะไปได้แล้วเจ้าหนูแล้วเจอกันไม่ว่านายจะตามหาอะไรขอให้โชคดีขอให้เจอขอให้ได้ขอให้โดนตีสักทีได้ไหม นี่ไง นั่งเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะสามารถ นี่ติดตั้ง เรียบร้อย equip ได้แล้ว ก็คือแต่ละอันจะใช้สล็อตไม่เหมือนกันนะครับอย่างของ Soul Catcher จะใช้คอร์ส2นะพอเราติดปุ๊บข้างใต้ตัว charm ที่เราติดตั้งนะครับมันจะขึ้นเป็น2ช่องเนาะก็คือเราสามารถติดตั้งได้ทั้งหมด3ช่อง มีเราก็คือว่าง่ายเรามีคอร์สอยู่3นะครับ เดี๋ยวต้องไปหาเพิ่มเรียบร้อยแล้วเราได้ charm มาแล้ว เหลือช้อนกับส้อมง่ายไม่ใช่อะไรวะเนี่ยเอากดผิดเลย ไอ้บ้าเอ้ยโซยิ่งน้อยๆอยู่ให้ตายเหอะ เดี๋ยวเปิดแผนที่ดูก่อน เราอยู่ทางซ้ายเราไปซ้ายต่อใช่ไหมเป็นอ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอ้า ว่าไงลุง โอ้ขอโทษทีนะที่คาดกับนายนะ ถ้านายรู้สึกหลงทางแล้วก็ทำไมไม่ไปที่ร้านขายแผนที่เราตั้งอยู่ที่เดิร์ดเมาส์นะตอนนี้เปิดแล้วนะราคาน่าสนใจด้วย ขายตรงนะครับขายตรง เดี๋ยวผมค่อยขึ้นไปดีกว่า ใช่ป่ะค่อยๆขึ้นไปได้ป่ะไปทางซ้ายเหรอเอ้ยเราไปทางซ้ายใช่ป่ะทางนี้ป่ะผมจำไม่ได้ โอ้ ดูน่าจะเยอะแถวนี้ดูทรงละ ไอ้โอ้โห ไอ้ไม่ทัน ไอ้ทำไมมันกดลงไม่ตีวะ What เอ้ย เฮ้ยมันไม่ตีอ่ะ ไม่ตีอ๋อด้านนี้ก็ได้ <laughs> จะทำให้มันยากทำไมไม่รู้เอาล่วง เฮ้ยมันกดตีแล้วมันไม่ตีเว้ยอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ลองไปฝั่งนู้นไป เอ๊ะเสียงแบบนี้มันนั่นไงว่าแล้วเชียว กดนั่นเอง โอ้ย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 ไอ้บ้าเอ้ยเหลือ เอ้ามันระเบิดตัวเองด้วย แป๊บนึงนะคุณผู้ชมผมขอเสียบ สาย controller แป๊บคือตอนนี้ผมใช้ controller เล่นนะครับแล้วมันมีบางจังหวะที่มันแบบกดแล้วมันหน่วงๆอ่ะอาจจะต้องต่อสายแล้วเล่นนะครับ สัญญาณอาจจะโดนรบกวน ดีขึ้นไหมอ้าวแป๊บนึงนะ โอเคกลับมาแล้วคุณผู้ชมขออภัยครับมา ผมจัดการจอย controller ผมเรียบร้อยแล้วเอ้ยนี่ไงน้อง ปลดปล่อยเป็นอิสระไปนะน้องนะ นี่ไงอันนี้คือเสียงที่ของ part แรกคุณผู้ชมที่ผมถามไปว่าเอ้ย เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะได้ยินนะเป็นน้องร้องแบบ ร้องไห้อ่ะ ก็คือเป็นเสียงของน้องหนอนน้อยเมื่อกี้นี่เองนะครับแต่ทีนี้ก่อนเราจะไปเดี๋ยวเราขอฮิวตัวเอง <laughs> เลือดจะหมดเฉยเลยบ้าอะไรก็ไม่รู้เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอ้ยกดกระโดดแล้วก็ไม่กระโดดเนี่ยมันน่าจริงๆเลย เอาตีมัน เฮ้ยโอ้โหมันจะถุยใส่นี่แน่ ใส่ไม่ดี พักบ่อน้ำพุร้อนแป๊บนึงนะคุณผู้ชม โอ้สดชื่น สดชื่น อันนี้คือ rest rest แป๊บ โอเค save นะครับเผื่อตายเผื่อตาย เฮ้ยบ้าบอไม่ตายดอกบ้าน่ะ เผื่อเฉย แน่ตามมาอีก เอ้ยตามมาอีกนะ อยากแจกเงินก็ไม่บอกเอ้ยเราไปซ้ายล่างมั้งดีกว่าผมยังไม่เคยไปซ้ายล่างเลยนะ อู้ไกลซะด้วย โอ้ยสะอึกเฉยขออภัยครับ <laughs> อยู่ดีสะอึกเฉยเลยลมตี อันนี้อ้าว เดี๋ยวก็คือเราก็ไปต่อไม่ได้แล้วแบบเนี้ย เราไปต่อไม่ได้แล้วกลับครับกลับ ตันเฉย งั้นผมอาจจะต้อง เฮ้ยไปไหน เอาเงินมานี่ เรียบร้อย ผมอาจจะต้องกลับหมู่บ้านก่อนแล้วกันนะครับ การที่เราจะกลับหมู่บ้านนั้นเราต้องขึ้นบนไปเรื่อยๆ เฮ้ยหน้าอะไรอ่ะเฮ้ยคุณผู้ชมเห็นปะ อะไรย่า มันคือเลือดปะเหมือนจะใช่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเลือดนะครับ หมายถึงมันคือแม็กเลือดครับ อ๋อโอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆระหว่างทางเราก็น่าจะเจอน้องหนอนนะครับแล้วเราก็จะช่วยน้องหนอนพอดี ใช่ปะ เออทางนี้แหละทางนี้แหละถูกแล้วถูกแล้ว จำได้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  โอ้ยโดดไม่พ้นสักทีหนึ่งเว้ย นี่ไง ขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆ ขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆเด้อ เอ้ย นี่ไง นี่ไงนี่ไงเสียง น่าจะอยู่นี่ปะ ใช่ด้วย เฮ้ยโห เยอะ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 อย่ามันถุยใส่ <laughs> ดูน้องดิคือเรามาอยู่ใกล้น้องเขาดีใจถ้าเราออกมาห่างน้องเศร้าไม่มีคนช่วย ไปเลยน้องมีอิสระแล้ว น่ารักจริงๆให้ตาย อุ๊ย อุ๊ย ตกใจเสียงพุดทุกทีเลยเว้ย โอเคเราเปิดลิฟต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูทางขวาแป๊บหนึ่งนะ อุ๊ย โอ้ยโอ้โหหินร่วงใส่หัว เฮ้ยหลินหินร่วงใส่หัว เสียงอะไรอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยเสียงอะไรก็ไม่รู้ถอยก่อน มองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ ใจหายใจคว่ำหมด เราขึ้นบนก่อนดีกว่า มันน่าจะเป็นมอนตัวอะไรสักอย่างนะเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นนะมันเสียงมันควบแบบกบกับกบกับอย่างกับม้าโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันเล่นเป็น เดี๋ยวโดน damage อะไรขนาดนั้นวะเนี่ยฮิวปั๊บ โอเค สองดวงหน่อๆเอ๊ะทางขวามือมันเป็นอะไรอะ ที่ไหนเนี่ย อ๋อเหมือง อ่าฮะเหมือง อะไรเนี่ย สวัสดีครับ โอ้นักรบ ที่พังเปลือกของเขาเป็นชิ้นๆอะไรสักอย่างที่เป็นมงกุฎอะไรวะ ฉันจำไม่ได้แล้วว่า ทำต่อไปเรื่อยๆก็ได้มั้งไม่ต้องจำเนื้อเพลงหรอกดำน้ำเอา <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอครับ จำเนื้อไม่ได้ก็ฮัมๆไป ช่างมัน อันนี้เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนป่ะใช่ทางนี้ป่ะผมว่าผมหลงทางแล้วเอาจริงๆนะ ไปทางขวามือ ที่ไหนเอ่ยนี่คือที่ไหน เฮ้ยหวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อนนี่แน่เพื่อนหวัดดี ขอของหน่อยเฮ้ยอ๋อ เอ้ยโอ้โหตี มันตีจังหวะเราเผลอ นิสัยไม่ดีเลยเรียบร้อยก่อนช่วยเราขอฮิวก่อน สวัสดีครับ เย้ เราช่วยได้3ตัวแล้วนะน้องหนอนเนี่ย ต่อไป เราไปทางซ้ายมือ ปะเมื่อไหร่เราจะได้ขึ้นไปข้างบนสักทีเองเนี่ย เฮ้ยตอนนี้มีเขา มีเขามีเขาไม่มีเรา อะไร อะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไรของเราเนี่ยฮะ เล่นมุกอะไรนิดๆหน่อยๆตลอดเลยนะ ไป เราจะได้ขึ้นไปข้างบนแล้วอีกนิดเดียวใช่ไหมฮะฮะ What ที่ไหนวะเนี่ย คุ้นๆโอ้นี่ไง Temple of the Black Egg นะครับเป็นวิหารนะครับวิหารไข่ดำ อันนี้แหละคือสถานที่เกิดเรื่องนะครับที่ทำให้เราต้องมาที่นี่นะครับ เนี่ยคุณผู้ชมจำได้ปะของ part แรกที่เป็น cutscene นะครับ มันจะมีหน้ากากของสามอันเนี้ยที่ขึ้นมานะครับแล้วด้านหลังก็จะเป็น ใครสักคนที่โดนปลุกขึ้นมานะตาสีส้มเชียว ปะ เราเข้าไปไม่ได้อยู่ดีนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา น่าจะช่วงท้ายเกมนั่นแหละก็ต้องช่วงท้ายเกมแล้วน่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายนะ ไปกรันไปกรันลุยต่อเอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ โอ้ย นี่ไงในที่สุดเราก็ขึ้นบนได้แล้วอ้าว นึกว่าต้องปีนโซ่ คุณลุงครับผมซื้อแผนที่หน่อยเด้อ อ้าวลุงหาย เหลือแต่ภรรยาเขา
<sighs> Bapanada.
เอ้ยมาซื้อแผนที่เหรอ จริงๆอ่ะสามีของฉันต้องเป็นคนจัดการตรงนี้นะแต่ว่าจะแปลกใจดีไหมเนี่ยเขาลงไปข้างล่างอีกแล้วพอกลับมาก็เอาแผนที่ใหม่มาให้เก็บไว้ที่ร้านนี่และฉันก็ต้องคอยจัดการขายของให้เขาแทนน่าเบื่อจริงๆเลยตายเหอะอ้าวจะดูของอะไรล่ะอยากซื้ออะไรก็บอกฉันก็แล้วกันนะ มีของอะไรขายมั่งครับ อันนี้คือเข็มทิศนะครับ ไว้สำหรับระบุตำแหน่งของเราใน map นะ ซึ่งโดยปกติแล้วอะ ตัว map อะครับคุณผู้ชม นี่เวลาเปิดปุ๊บ เราจะไม่เห็นตัวเราเองใช่ไหม ถ้าเราซื้อมา
<sighs> Bapanada.
แล้วเราเปิดแผนที่ครับ เราจะเห็นตัวเราเองใน map แล้วทีนี้ อ๋อ อันนี้คือ ปากกาขนนกนะครับ ไว้สำหรับเขียนแผนที่เพิ่มเติมเอง ถ้าเราไปสำรวจแล้วอะไรอย่างนั้น เราจะได้ไม่ต้องมาซื้อแผนที่จากคุณลุงเขาเสมอๆ อันนี้น่าจะเป็นพวกระบุตำแหน่งนะ ระบุตำแหน่งเป็น fast travel นะครับ เป็นบ่อน้ำพุร้อน อันนี้ก็เป็น mark ต่างๆนะ cocoon แล้วก็ที่นั่งพัก โอ้อยากซื้อหมดเลยอ่ะ อันนี้แล้วกัน จะได้มองเห็นตัวเองใน map แล้วก็อัปเดตแผนที่ มีอะไรอีก ที่สำคัญ 3 อันแล้วกัน คืออันนี้เราจะได้มองเห็นจุด save นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Fast Travel แล้วก็สุดท้ายก็คือบ่อน้ำพุร้อนครับ ไป ช่วงนี้ผมคันคออีกแล้ว <laughs> เหนียวคอหมดเลยก็ไม่รู้ นั่งพักแบบ อ๋อ นี่ไง นั่งเพื่อทำการอัปเดต map นะครับ แล้วเปิดดู map ปุ๊บ โอ้โห สวยงาม วาดเองสวยขึ้นเยอะ สวัสดีครับลุง
Yolono.
เจ้าไปเยี่ยมโบราณสถานมาแล้วอย่างนั้นเหรอ เป็นสถานที่ที่แปลกมากเลยว่าไหม ฉันเนี่ยไม่กล้าเข้าไปสำรวจด้วยตัวเองเลย แล้วก็สำหรับคนที่เขาไม่ต้องการไปเผชิญกับอันตรายเขาก็จะคอยหลบอยู่หลังกำแพงแล้วก็สวดภาวนานั่นแหละ ไม่มีโอกาสอะไรเลย เชื่อไหม ให้ตายเถอะ เราก็ต้องลงไปข้างล่างเหมือนเดิมปะ ผมจำไม่ได้ว่าต้องไปทางไหน ผมหลงทางแล้วเนี่ย วิ่งวิ่งเร็ว น้องวิ่ง เอ้ย กดผิดอีกแล้ว โซยิ่งเก็บยากๆอยู่ ผมจำได้ว่าถ้าเราไปทางซ้ายมือนะครับ มันจะเป็นลิฟต์หลายๆชั้นใช่ปะ แต่แล้วทีนี้มันจะมีชั้นหนึ่งที่มันจะมี แมลงตัวใหญ่ที่เขาบล็อกทางเราไว้ครับ แล้วเราไปไม่ได้ แต่ก่อนอื่นเลยนั้นเราต้อง เอ้ย โดนอีกแล้ว เก็บเงิน เอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว โดนหลายฮิตอะไรขนาดนั้น ฮิวเลย ใช่ป่ะ อันนี้ป่ะ น่าจะอันนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ้าว ติดเฉย นี่ไง เปิดทางเดี๋ยวนี้ จงเปิด จงเปิดซาซิมิ นี่ไง เอาโซมา ยิงปิ้ว เร็วๆสิเพื่อน เราต้องการตะนอน นั่นแหละ นี่แน่ เรียบร้อย 5 นัดหน่อๆ กดอีกแล้ว ต้องระวังนะ ลงไปน่าจะตุยนะครับ อันนี้เราอยู่ในไหนแล้ววะ อยู่ในป่า ป่า กรีนเพลท สถานที่สีเขียว อุ๊ย นกเต็มเลย อุ๊ย น้อง อ้าว โทษครับ เฮ้ย อะไรอะระเบิดตัวเองไหมเนี่ย โอ้ย เฮ้ย ระเบิด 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 โอ้โห ว่าแล้วเชียร์ สั่น เอ้ย ลงบดีเลย สุดยอด ป้าเอ้ย เอ้า ต้องขึ้นบนอยู่ดี โอเค โอเค ขึ้นบน ขึ้นบน ไอเราก็จะลงไปสำรวจข้างล่างก็ดันลงรูพอดีเป๊ะเลยให้ตายเหอะ เฮ้ย มีน้อง <laughs> น้องเดินตรงกำแพงได้ด้วยนะครับ อันนี้คือเราลงได้ปะเออลงได้ เนี่ย ตัวระเบิด เออ ระเบิดไป เออ จัดการไว้ก่อน อุ้ย โอ้โห มันตีรัวไม่ได้ ข้างล่างมีอะไรบ้าง ไม่มี ไปทางซ้ายต่อ เราลงล่าง ลงล่างไปต่อเราไปก่อน เราต้องฮิวตัวเองครับ ฮิวแบบ ฮิวตัวเอง ไอ้ข้างบนก็น่าไปเราไปทางซ้ายยาวๆกันดีกว่า อุ๊ย เอ้ย นั่นไง นางเอก เอ้า ไปซะแล้ว นั่นนะคุณผู้ชม ตัวเมื่อกี้ครับ เป็นตัวละคร เฮ้ย เดี๋ยวเงินตก เดี๋ยวเงินตกน้ำ โอ้โห เกือบแล้ว อยู่ตัวเองก่อน เอ๊ นี่ อุ๊ย โอ้ลงไประเบิดข้างล่าง ตูม เฮ้ย ร่วง โอ้ย โอเค เงินไปทางขวา เราตามเงินไหมครับ เงินเขาบอกให้เราไปทางขวา เราก็ไปทางขวา เอ้า ดันไปตัดสายทิ้งอีก บ้าจริงๆเลย ต้องตัดอยู่ดีเนาะ ไม่งั้นเราไปไม่ได้ โอเค เฮ้ย เดินมาเร็วเพื่อน เพื่อนเดินมาเร็ว เดินมา เดินมา โมโมโม โอ้โห บอกให้เดินมานี่เนี่ย อ้าว โห ทีเดียวตายเลยเหรอ โหแรงเหมือนนะเนี่ย ขึ้นบน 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 เพื่อน อย่ามาทำอะไร ไม่ระเบิดใช่ไหม โอเค คือ เอ้ย เอา โอ้โห ด้วยความโลภ เฮ้ย เสียงแบบนี้ ลุงครับ ซื้อแผนที่หน่อยครับลุงครับ ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ สุดยอดไปเลยเจอกัน2ครั้งเนี่ยบุพเพสันนิวาสนะชัด ซื้อของไหม เอาไปครับ60เหรียญ แมปอัปเดตแล้ว อ๋อนี่ไงโซนสีเขียวนะครับ แต่เราไปไม่ได้อ่ะมันสูง เราเดินขึ้นไปทางนี้ก็ได้ไม่ใช่เดินเราเรียกว่ากระโดด อ๋อ ทางนี้นี่เอง ไอเราก็รีบเกินรีบลงมาเก็บเงินแล้วก็โดนเสียบไป เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อตะนอน เพื่อนนี่ไง ทีเดียว ไวดี เอ๊ะทำไมมันเป็นเหมือนเขี้ยวเลยนะ มันเหมือนเขี้ยวเลยอ่ะคุณผู้ชม อุ๊ย อะไรนี่
เจ้าตัวเล็กไร้ความกลัวอย่างนั้นเหรอ นายเป็นนักล่าเหมือนฉันอย่างนั้นเหรอเนี่ย เจ้ารู้สึกถึงความกระหายภายในได้ไหม ต้องการที่จะงำเข้าใจหรือเปล่าเอานี่ไป สมุดบันทึกการเดินทางของฉัน หวังว่ามันจะช่วยนายได้นะ เจ้าจงไป เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเจ้าน่ะคือนักล่าที่แท้จริง
มันถุย นี่คือโยนมาให้เหรอโยนหรือถุยมาให้เนี่ยก้มเก็บอะไร Hunter Journal อ๋อ มันคือสมุด ไอ้ collection นะครับที่บอกว่ามอนตัวไหนชื่ออะไรใช่เนี่ย มันคือ Monster Wiki ครับ Monster Wiki ไปไหนดูซิ วิ เอ้ยข้างล่างเอ้าข้างล่างไปได้ ข้างล่างไปได้ไปได้ก็ไปยาวๆเอ้า น้อง น้องจ๋า เอ้ยโอ้โหยุงเวนเอาเงินโอ้โหเงินหล่นหมด อีบ้าเอ้ย เอ้ยเจ๊ โอ้โห เจรีบอ่ะเอ้าล่วง อะไรวะเนี่ย อุ๊ย ถึงที่ save แล้ว ตอนนี้น่าจะประมาณ 20 กว่านาทีน่าจะพอ น่าจะได้แล้วนะ โอเคนะครับสำหรับ Hollow Knight นะครับ part ที่ 2 นะ ผมขอตัดคลิปไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้มาต่อกัน part หน้านะสำหรับ ส่วนของ Green Path นะครับผม map สีเขียวเขียวปีเลยสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับ ที่รู้สึกชื่นชอบแล้วก็สนุกยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีสวีดัต bye bye ครับผม